กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนในช่วงวันที่ 14 ถึง 16 ธันวาคมนี้ ภาคใต้จะเจอฝนตกหนักค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 22 ระบุ 14-16 ธันวาคมนี้ ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะสำหรับประเทศไทยตอนบนค่ะก็จะมีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรง โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะแรก ภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงก่อน 3-5 องศาเซลเซียสกับมีลมแรง หลังจากนั้นภาคเหนือภาคกลาง กรุงเทพมหานครรวมทั้งปริมณฑลและภาคตะวันออกก็จะมีอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ